เคเพื่อนๆก่อนอื่นนะครับ ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ เออ ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับคนที่เข้ามาติดตามประจำเนาะเพื่อนๆ เออวันนี้ตอนนี้กำลังอยู่ตึกหน้าบ้านพี่สาวนะครับ เออมีอีเวนต์พิเศษเพื่อนๆใครที่เข้ามาดูนะ ถือว่าคุณโชคดีแล้วกันนะ อ่าพอดีว่าข้างบ้านข้างบ้านพี่สาวเนี่ย อ่ามีร้านพระเปิดใหม่เพื่อนๆ และคราวนี้ผมเข้าไปคุยมาแล้ว รู้สึกว่าเขาอะเอ่อมีอัธยาศัยที่ดีอะเนาะเออน่าจะเป็นเพื่อนกันได้ใช่ปะ ผมก็เข้าไปผูกมิตรกับเขาแล้วนะ แล้วคราวนี้ก็เข้าไปคุยใช่ปะเผื่อเราจะมีมุมต่อกันใช่ปะเพื่อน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 ๆใช่ปะ เออ อ่าผมก็เลยไปคุยแล้วก็เนี่ย อ่าผมกลับมาบ้านนะครับ เพื่อที่เอาชิ้นงานอะลองไปให้เขาดู วันนี้เรามาดูเซียนกันไหมเฮ้ยผมเอาของผมออกมาให้ดูให้คนอื่นดูเนี่ยคือให้มันดูกันหลายๆตาเพื่อนๆเออ ไป เรามา ดูกัน นี่เห็นร้านพระปะ อยู่ข้างๆร้านกัญชาเลย เอออยู่ใกล้ๆกันเอง ก็ตึกพี่สาวตึกพี่สาวอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ ติดต่อเขาได้นะเออเผื่อใครจะปล่อยอะไรเงี้ยเขาส่วนมากเขารับเช่าพระ แล้วคราวนี้เขาก็มี มีแบบมีงานไปปล่อยต่อได้อะ พี่ผมขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะ ได้ไหมเออจะได้จะได้โปรโมทร้านพี่ด้วย เออนี่ร้านเช่าเห็นเปล่าอันนี้พี่พี่ชื่อพี่อะไรครับ พี่วาอ่าอันนี้ชื่อพี่วานะครับอันนี้เขาเป็นเจ้าของนะเออเผื่อใครอยากเอาพระมาปล่อยอะไรเงี้ยเออเมื่อกี้ผมมาลองมาคุยเรื่องราคาก็โอเคอยู่นะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรับได้ใช่ไหมอันนี้มันแล้วแต่มุมใครมุมใครถูกปะนี่ไม่รับซื้อของโจรเห็นเปล่า และของขโมยเห็นไหม เออดีนะเออไปเราเข้าไปดูคุยกับพี่วากันเมื่อกี้ผมผมเอ่อคุยไว้ เอ่อพี่วาเดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
เอ่ออันนี้เราเรามาคุยกัน ถ้าจะให้ผมปล่อยจริงๆจังผมคงไม่ปล่อย
อ่าไม่เป็นไรครับพี่ได้ครับถ้าแป๊บนึงฮัลโหลนึกว่า
โอเคไหม เราเราดูกัน
เออเออเออว่า อ๋อยังยังยัง ใช่ใช่ โอเค ได้ได้ได้ครับ
อันนี้มันต้องแล้วแต่ตาใครตาใครด้วยเนาะ
ใช่พี่มัน
ใช่ไหม อืม อันนี้ ให้พี่ชมก่อน อันนี้เป็นยังไงบ้างพี่
วันนี้เดี๋ยวต้องให้เพื่อนผมดูเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนผมน่าจะเข้ามา
อันนี้หลวงพ่อลุ่ง รุ่นแรกครับ หลังยันตรง หน้าหนุ่ม โลหะทองแดงเก่า ทำไม่ได้ โกงไม่ได้ ใช่ปะ อายุของโลหะ สองสี่แปดสี่
มีมีอย่างอื่นอีกไหมครับพี่
อันนี้ อันนี้พี่ว่ายังไงบ้างครับพี่
ส่วนตัวยังไม่ถ้าอย่างนี้ยังยังยังผมผมส่วนตัวยังไม่ยังไม่ได้รับยังไม่ได้รับเช่าครับพี่
ชิ้นเนี้ย ไม่ใช่ใช่ไหม พี่ดูไม่ใช่ใช่ปะ
ใช่ใช่ผมดูว่าส่วนตัวผมนะยังไม่ใช่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนมาดูอีกทีก็ได้ครับ
อ๋อพี่ดูว่ายังไม่ใช่ใช่ปะ
ใช่ครับ
อันนี้พี่เขาดูแล้วนะครับ ว่าอันนี้พี่เขาบอกว่ายังไม่ใช่นะครับ อันนี้พี่คิดว่าน่าจะเป็นอาจารย์หยัดไหม พี่คิดว่า
ก็จะมีอยู่สองเคสอะพี่ถ้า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 ไม่ใช่รุ่นแรกเลยไม่ใช่หน้าหนุ่มยันตรงก็เป็นอาจารย์หยัดไปเลย
เออ
ใช่เพราะว่าต้องบอกว่าเขาทำหลายวาระ
เออ อันนี้พี่เขาเขาเขาไม่ใช่สายตรงนะครับ เดี๋ยวต้องให้เพื่อนพี่เขามาดู อันนี้ครับ อ่ะ อันนี้ให้ดู
ครูบาศรีวิชัย
โลหะเก่าทำไม่ได้ สภาพมันเป็นสภาพเก่าตั้งหิ้งพี่ มันไม่ได้ใช้
แล้วอย่างอื่นมีไหมพี่ เหรอ
แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อวรขิง อันนี้รุ่นแรกเนื้อเงิน
อืม ส่วนใหญ่พวกนี้เป็นพระที่บ้านเหรอครับหรือว่าเช่าเช่ามาด้วยพี่
เป็นพระของตระกูล
อ๋อครับ
ผมมาศึกษาเรื่องเกี่ยวกับฟิสิกส์ด้านโลหะพี่
อืมครับ ไม่มีอย่างอื่นนะพี่เดี๋ยวเพื่อนผมมา
อันนี้อันนี้ชุดหนึ่งแล้วเนาะเดี๋ยวก่อนนะพี่
ใช่ครับอันนี้นี่นี่เดี๋ยววาง
อันนี้ต้อง ไอ ของที่ผมมีผมยังไม่เคยเอาประกวดที ยังไม่เคยเอาลงประกวดเลย แล้วก็อันนี้ อันนี้ถือว่าเรารู้จักกันนะ
ได้ครับยินดียินดีไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมผมให้ดูให้ดูให้ชม อันนี้หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นแรก
เอ อ พวกนี้ไม่ได้ซีเรียสถ้าเพื่อนผมชอบซื้อเลย
เออ เดี๋ยวค่อยคุยกันค่อยคุยค่อยคุยค่อยคุย
ไม่ไม่ความหมายความใช่ความหมายคือเขาเรียกว่าความหมายคือถ้า
ค่อยคุยกัน
ถ้าถ้าชอบถ้าพี่พี่อยากจะแบ่งปันอะไรเงี้ยใช่ครับ
เออ
น่าจะไม่ใช่
พี่ผมอยากถามหน่อยอันเนี้ยพี่ว่าโลหะเป็นอะไร
ไม่ใช่ทองแดงพี่ทองน่าจะเป็นทองเหลือง
ฮะ
น่าจะเป็นทองเหลืองไม่ใช่ทองแดง
ทองเหลืองพี่ว่าทองเหลืองใช่ไหม
ใช่ครับ
โลหะ
มันไม่ใช่ทองถ้าทองมันต้องมีน้ำหนัก ใช่ถ้าทองมันต้องมีน้ำหนักเลยหนักเลยจะมีความหนักเหมือนเนื้อเงินเลยอะไรเงี้ยครับใช่มันจะหน่วงเลย
อืม
อ๋อของพี่อยู่เลยถัดไปเนี่ยเหรอครับต้องตึกกันเหรอครับหรือว่าไงอ๋อ
อันนี้หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นแรก
ครับ หมดยัง
แล้วก็มีชิ้นหนึ่งชิ้นนี้
มี
อยากให้พี่ดูอันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ชิ้นเนี้ยมันเป็นชิ้นในตำนาน ถ้าเกิดว่าสู้ราคาไหวนะผมปล่อยถ้าเกิดว่าชอบจริงๆอะนะ
ครับ
ผมปล่อยให้อันนี้ไม่ใช่ของแท้ อันนี้ถอด ถอดจากของจริงด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแกะใหม่ อันนี้ของแท้ เนื้อเงินโบราณ หลวงพ่อคงบางกะพร้อมรุ่นแรก ผมชอบเกี่ยวกับพวก พวกโลหะ
อืม
เออผมเรียนเกี่ยวกับพวกฟิสิกส์ด้านโลหะผมผมชอบพวกศิลปะของเก่าด้วย
คือต้องบอก ต้องบอกว่า อืมครับ
ก็เลย
มาเพื่อนมาละ แล้วไม่มีไม่มีแค่นี้เลยไม่มีอย่างอื่นเหรอพี่อ๋อ
มีแค่นี้แล้วพี่มีแค่เนี้ยพอพอแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
อืม
แค่นี้พอก่อน แค่เอามาคุยพี่เอามาคุย
เออได้ยินดียินดี
เอามาถ่ายวิดีโอ
ทำคอนเทนต์น่ะ
เออ ไหนๆรู้จักกันแล้วใช่ปะพี่วาใช่ปะพี่วา
ใช่อย่างนี้นี่เพื่อนผมนี่คนหนึ่ง
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ลองดูดูให้พี่หน่อย
พี่เชิญครับเชิญ
อันนี้นี่นั่งนั่งเลยนั่งเลย
อ๋อ
นั่งเลยนั่งเลย
อ๋อครับผม
ดูกันได้พี่
พาพี่เองเหรอเนี่ย
ครับพาผมเอง
อ๋อ นี่อาจารย์หยัดพี่
ทำไมพี่ถึงดูเป็นอาจารย์หยัดอ่ะพี่
หน้าหน้าหน้าก็จะหน้าก็คนละแบบแล้วครับ
เหรอครับ
ใช่ครับ
หน้าคนละแบบ
ใช่
อ่า อ่าทองแดงเก่าพี่ไม่ได้ดูเหรอ
ไม่ได้ดูครับดูหน้าอย่างเดียวพี่
อ๋อดูหน้าอย่างเดียว
หน้าหน้าหน้าเขาก็บอกเลย
อืมหน้าก็บอกเลย
หน้าเขาก็บอกเลยครับ มันจะมีหน้าหนุ่ม ก็คือหน้านี้
อืม
ครับผมก็คือหน้านี้ แต่พี่ลองดูจริงๆหน้าพี่กับหน้านี้จะคนละหน้ากัน
อืม อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
ใช่ใช่ แต่เหรียญแท้พี่เหรียญแท้แต่ว่ามันเป็นของอาจารย์หยัด สร้าง
อืม
อาจารย์หยัด อาจารย์หยัดสร้าง
อืม
ปีหนึ่งสามครับเหรียญนี้จะประมาณปีหนึ่งสาม
เดี๋ยววันหลังผมจะเอาของอาจารย์หยัดมาให้ดู
ครับ
อันเนี้ย
ใช่ใช่
อันเนี้ยขออนุญาตพูดนะพี่ผมผมอะเอ่อเล่นพระเครื่องใช่ปะอันเนี้ยหน้าหนุ่มครับหลังยันตรง
ครับ ครับ ครับ
ถ้าพี่ไม่ดูโลหะพี่ไม่รู้หรอกครับว่ามันเก่า
ครับ อ่า
ถ้าพี่ดูโลหะ
อ่า
ทองแดงเก่าก็
อันนี้ครับพี่
ทำไม่ได้
นี่ครับถ้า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 ที่ผมซื้อขาย
ไหนไหนขอดูหน่อยพี่
ถ้าที่ผมซื้อขายพี่ต้องดูอันนี้ฮะจะได้จะได้จะได้ถูก
ขอดูขอดู
ถ้าซื้อขาย
อันนี้ยันตรงยันหยิกพี่
นี่ยันไข่ปลาครับพี่
อันนี้
ยันไข่ปลา ลองดูครับลองดู กล้องมาหน่อยดิเพื่อน
เอาไปหวังนะ
กล้องไม่ได้เอามา ใช่หน้าอะไร
อันนี้เนื้ออะไรพี่
เนื้อทองแดงครับผม
ซื้อมาวัดป้อม
อันนี้ทองแดง
ใช่ครับ
แกะกรอบออก
เหรอ ซื้อมาที่วัดป้อมอ่ะ เหรอ
ดูที่ไหน
อันนี้ของพี่เขาเรียกบล็อกครูแตก
บางคนเขาก็บอกว่าบอกเหมือนพี่อะแหละ
ใช่ฮะบล็อกครูแตก
คือ บอกว่าอันเนี้ยเป็นของอาจารย์หยัด
ครับ
แต่ว่าผมดูอะมันไม่ใช่เพราะว่าโลหะมันเก่า
อ๋อ ครับ
ไม่เป็นไรพี่แล้วแต่คนดูอันเนี้ย
ได้ครับ
มันแล้วแต่คนดู ผมมาศึกษา
อันนี้พี่พาพี่เก็บเองหมดเลยเหรอเนี่ย
ผมศึกษาพวกเรื่องเกี่ยวกับฟิสิกส์ด้านโลหะ
อ๋อเคยเคยขายไหมพี่เคยขายได้ไหมเคยเอาไปขายไหม
ผมเอาไปขายก็ขายอยู่ปัจจุบันก็ขาย
เหรอ อ๋อขายขายที่ไหนบ้างครับเนี่ย
ขายที่สายใต้พี่
อ๋อ
ขายที่วัดไร่ขิง
อ๋อ
ขายทั่วหมดอ่ะพี่
อ่าอ่าอ่า ครับ พี่พักอยู่แถวไหนครับเนี่ย
เนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ย
อ๋อครับผม
สภาพของผมอะมันเป็นสภาพเก่าเก็บพี่
ครับ ครับ
เก่าตั้งหิ้ง
ใช่
อันนี้ปลอม
ครับ
อันนี้ปลอม อันนี้แท้ อันนี้ผมเก็บไว้เฉย
ครับ
อืม เหรียญแท้เหรียญนี้เหรียญเนื้อเงิน
อ๋อ
สวยนะของพี่นะ สวย
ครับ อืม
เป็นไงบ้างพี่
ก็ คือของผมมันมันก็รับเช่าหมดแหละพี่แต่ว่ามันเช่ามันมันมีมันมันจะมีหลายแบบอืมหลายแบบรับเช่าหมดครับ
อืมเดี๋ยวแบบยังไง
ก็แบบว่าที่สากลเล่นอะไรอย่างเงี้ยฮะได้หมดได้หมดรับซื้อทุกหน้าแหละพี่แต่อยู่ที่สภาพอยู่ที่ราคา
อืม
จะรับสากล
ว่าจะโดนกันหรือเปล่า
ใช่
ใช่
อืม
จะรับเป็นสากลเลย
จะรับเป็นสากลหมดใช่สากลผมจะซื้อหมดเลยพี่ไม่ต้องห่วง
อืม
มาได้เถอะมีอะไรเอามาส่งดูได้ถ้าอยู่แถวนี้
เดี๋ยวเพื่อ เดี๋ยวเพื่อวันหลังผมเอ่อได้อะไรมาใช่ปะผมจะได้เออเรามาเรามารู้จักกันวันนี้แล้วใช่ปะ
ครับ ครับ ได้ครับได้ได้เอามาดูเอามาดูได้พี่ไม่ซื้อ
ได้
ไม่มีปัญหา
ไม่ขายมานั่งดู
เพื่อ เพื่อมีมุมกัน
ไม่ไม่
ใช่
ใช่ครับ
เออ
ถ้าไม่ซื้อไม่ขายเราเอามานั่งดูกันได้
เปิด เผื่อมีมุมมีอะไร
ครับผม ไม่ซื้อไม่ขายมานั่งดูได้
อันนี้ผมขออนุญาตเก็บนะเพราะว่า
ได้ครับ
ได้ได้
ชิ้นเนี้ย
ได้ครับได้ครับ
ชิ้นนี้ปกติผมไม่ค่อยให้ใครดู
ได้ฮะ
อ๋อ เดี๋ยวมีพวกย่อยๆอย่างเงี้ยเอามาขายพวกผมก็ได้
ได้หมดเลยพี่
อ่าแต่อย่าง
พระกล่องพระอะไรได้หมดเลย
ส่วนมากผมก็ ผมก็เหมือนกับพวกพี่แหละ
ครับ
คือไปหาของนะปะแล้วก็แล้วก็เอามาขาย
ครับ ได้ ธรรมดา
อืม
ได้ยินดียินดี ลองมาให้ดูได้พี่ไม่มีปัญหาหรอกพวก้
ได ได้ครับพี่
เพราะพระผมซื้อทุกหน้าใครเอามาขายซื้อหมด
อืม เดี๋ยวลอง เดี๋ยวสัก เอ่อสักประมาณวันจันทร์ถ้าหากว่าวันจันทร์ผมไม่ติดธุระนะเดี๋ยวผมลองเอาของมาปล่อยดู
ได้ไปหรือย่อยๆพี่ย่อยๆผมซื้อหมด
ได้ครับพี่ ได้เลยได้เลยได้เลย
จะหลักร้อยหลักพันขอให้ถ้าผู้ผมชอบผมซื้อแค่นั้นเองราคาตรงกันผมซื้อหมด คือบางอย่างสมุนพวกผมซื้อซื้อแท้อย่างเงี้ย ซื้อแท้ผมก็ต้องประกันลูกค้าแต่ถ้าบางอย่างผมซื้อเก๊อย่างเงี้ยผมก็ขายในสนามได้ไม่ซีเรียสไปเทขายบ้างอะไรเงี้ยครับ
อื แล้วปกติพี่ไปขายขายแถวไหนอะพี่
ก็ทุกที่เลยพี่ก็ไปทั่วแหละครับใส่ต้งใส่ใต้งานประกวดงานประกวดไปหมดครับพี่
อืม เด้อ สายใต้สายใต้นี่ผมเพิ่งไปเองผมเพิ่งเริ่มไปได้สามสี่อาทิตย์เองไม่ไม่ค่อยได้ไปหรอกพี่
อ๋อ
ส่วนมากขายทางอินเทอร์เน็ตของพวกเนี้ยมันมี คนเขาให้ราคามาแล้วเขาให้ราคาหมดแล้ว
อ่าครับ
อันนี้อันนี้เราแค่รู้จักกัน
เข้าเข้าใจครับเข้าใจ
เรามาคุยกันนะ
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสพวกผมไม่ซีเรียส
อืม
แล้วนี่ไปไหนต่อได้ขิง เล่นกูแล้ว
อะไรอีกล่ะ
กูรู้เล่น เล่นกูแล้ว
วันนี้ขอบคุณมากนะครับเออผมมาถ่ายวิดีโอด้วยพี่
ครับผม ได้ได้ได้พี่ได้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 
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยววันจันทร์เนาะพี่นะเออ
ยินดียินดี ได้ได้ได้
เพราะวันจันทร์ผมว่างเดี๋ยวผมมา
ยินดีเลยครับ เอามาพักกล่องพักกล่องอะไรซื้อหมดพวกผมอะ
ได้ได้พี่เออ นี่นะครับหน้าพาเขานะครับเออ พี่เขาอัธยาศัยดีเพื่อนๆ แนะนำนะแนะนำ
ได้ครับมา
พี่ชื่อพี่อะไร
อ๋อชื่อวากับปูครับผม
พี่ ปูพี่ปูอ๋อ
ครับ
อันนี้พี่ปู
มาได้เลยพี่มาได้เลยมานั่งคุยกันก็ได้
เออเห็นเปล่าพี่เขาอัธยาศัยดี เพื่อนๆใครอยากมาปล่อยพระอะไรเงี้ยเออหาที่ปล่อยของอะมานะครับ พี่ปูกับพี่วานะครับ เออ ไปเราไป กลับบ้านนะเอออันนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษนะเพื่อนๆคลิปพิเศษ เออ เนี่ยบ้านพี่สาวมันอยู่ตรงนู้น ใกล้ๆนะครับ เดินเอามานะครับ เห็นเขาเปิดร้านหลายวันแล้วไม่ใช่อะไร เออ โอเคเพื่อนๆขอบคุณมากนะครับ เอ่อวันนี้ใครที่เข้ามาดูก็ขอบคุณมากนะครับอันนี้ถือว่าเรามาแชร์ประสบการณ์เนาะ เอ่อ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าเนาะ คนที่เข้ามาดูขอให้พวกเพื่อนๆนะครับได้ดวงตาเห็นธรรมนะครับ เพราะว่าพรข้อนี้เป็นพรที่ประเสริฐที่สุดแล้วครับในสากลโลกแห่งนี้นะครับ แล้วก็ขอให้พวกเพื่อนๆนะครับเจริญยิ่งขึ้นไป ทั้งในทางโลกนะครับแล้วก็ขอให้พวกเพื่อนๆนะครับเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปทั้งในทางธรรมเช่นเดียวกันนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับเพื่อนๆ เออสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่นะ